ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะคุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันกันธิยาพรเนตรชัยรัตน์รับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะคะสำหรับในวันนี้นะคะดิฉันจะขอนำเสนอสารคดีก้าวเพื่อชัยชนะโดยมูลนิธิชัยพัฒนาในตอนที่ชื่อว่าต้นน้ำลำธารต้นธารชีวิตเป็นเรื่องราวความสำเร็จของโครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาเกษตรกรรมบนพื้นที่สูงของมูลนิธิชัยพัฒนาจังหวัดเชียงใหม่และการกักเก็บน้ำด้วยหลักการแก้มลิงตามพระราชดำริในหลวงรัชกาลที่ 9 เพื่อบรรเทาปัญหาจากอุทกภัยการฟื้นคืนของธรรมชาติโดยรอบพื้นที่ต้นน้ำบริเวณอุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปกในช่วงกว่า 10 ปีที่ผ่านมานับเป็นผลพลอยได้ชี้วัดความสำเร็จเชิงรูปธรรมของโครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาเกษตรกรรมบนพื้นที่สูงมูลนิธิชัยพัฒนาจังหวัดเชียงใหม่ขอเชิญรับฟังได้เลยค่ะ
4-5 ปีที่ผ่านมาเราพบสัตว์ป่าเยอะมากไม่ว่าจะเป็นหมูป่าไก่ป่าที่เห็นสัตว์ป่าบางตัวที่ไม่เคยเห็นเช่นบ่างกระรอกพญากระรอกดำก็ยังเห็น ซึ่งอันนี้ก็เป็นนิมิตหมายอันดีแสดงว่าสภาพแวดล้อมในพื้นที่โครงการและก็รอบโครงการนะ ฟื้นคืนขึ้นมากนะครับตั้งแต่โครงการเรามาตั้งอยู่ครับ
การฟื้นคืนของธรรมชาติสิ่งแวดล้อมโดยรอบพื้นที่ต้นน้ำในช่วงกว่า 10 ปี นับตั้งแต่เริ่มดำเนินโครงการ นับเป็นผลพลอยได้ที่ชี้วัดความสำเร็จเชิงรูปธรรมของโครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาเกษตรกรรมบนพื้นที่สูงของมูลนิธิชัยพัฒนาแห่งนี้ โครงการซึ่งเป็นศูนย์ความร่วมมือทางวิชาการด้านการเกษตรระหว่างมูลนิธิชัยพัฒนากับสาธารณรัฐประชาชนจีน ได้ดำเนินงานให้สอดคล้องกับสภาพภูมิสังคมของที่ตั้งโครงการซึ่งเป็นพื้นที่ต้นน้ำ โดยมีเป้าหมายหลักเพื่อการศึกษาทดลองและพัฒนากระบวนการจัดการเกษตรอินทรีย์แบบครบวงจร อันจะเป็นประโยชน์แก่ประชาชนที่อาศัยอยู่ทางภาคเหนือของประเทศไทย ขณะเดียวกันบนพื้นที่ของโครงการกว่า 500 ไร่ มีทั้งพื้นที่ต้นน้ำที่เป็นป่าสมบูรณ์ ป่าเสื่อมโทรม และพื้นที่ลาดชัน ทางโครงการจึงได้ทำกิจกรรมส่งเสริมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมไปพร้อมกัน ตามสภาพและลักษณะของพื้นที่ โดยเฉพาะพื้นที่ที่เป็นป่าสมบูรณ์นั้น ทางโครงการได้อนุรักษ์ให้คงความสมบูรณ์สืบต่อไป ในส่วนพื้นที่ป่าเสื่อมโทรมได้จัดกิจกรรมฟื้นฟูป่า และนำผลผลิตจากป่ามาพัฒนาให้เกิดประโยชน์ เพื่อให้เกิดผลสำเร็จที่ยั่งยืน จึงมีการจัดกิจกรรมอนุรักษ์และฟื้นฟูธรรมชาติสิ่งแวดล้อม ทั้งในพื้นที่โครงการและพื้นที่อยู่โดยรอบโครงการ เพื่อสร้างเครือข่ายการทำงานร่วมกับภาคประชาสังคม
คือทางโครงการก็ได้น้อมนำหลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่9นะฮะการบริหารจัดการเรื่องดินน้ำป่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องหลักการทรงงานที่เรานำมา วางแผนในการทำงานก็คือเรื่องของการหลักการทรงการปลูกป่าในใจคนในพื้นที่โครงการเองนะฮะมีกิจกรรม ส่วนใหญ่นะฮะที่ทำประจำปีก็จะมีตั้งแต่ปลูกป่าเนาะทำแนวกันไฟทำฝายนะฮะแล้วก็เรามีแปลงสาธิต ไม้3อย่างประโยชน์4อย่าง
งานอนุรักษ์ในพื้นที่โครงการเริ่มจากการทำแปลงสาธิตการปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่าง คือปลูกป่าที่มีทั้งไม้ใช้สอย ไม้ผล และไม้ฟืน ซึ่งนอกจากจะได้ใช้ประโยชน์จากไม้ทั้ง3อย่างแล้ว ยังอนุรักษ์ดินและต้นน้ำลำธารอีกด้วย บนพื้นที่โครงการกว่า500ไร่นั้น มีบางส่วนที่เป็นป่าเสื่อมโทรม ซึ่งโครงการได้หาวิธีที่จะนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ วันนี้เด็กนักเรียนจากโรงเรียนบ้านโป่งน้ำร้อน อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ มาช่วยกันเก็บดอกหญ้าไม้กวาดในพื้นที่ของโครงการ โดยมีครูภูมิปัญญาจากชุมชนบ้านเปียงกอกเป็นพี่เลี้ยง
วันนี้เราได้ปลาละอ่อนเจ้ามาเฮียนหูในการเก็บดอกหญ้าเจ้า ดอกหญ้านี่ ตั้งโครงการเปิ้นได้ฮื้อพื้นที่ของ กลุ่มไม้กวาดนะเจ้า ปลูกไว้ในพื้นที่อยู่ที่3 ไร่กว่าเจ้า เราก็มาเก็บทุกปี แต่ปีนี้เราก็เก็บไปละรอบหนึ่งแล้วเจ้า ไปได้เป็น100 กิโลเหมือนกันเจ้า ใครฮื้อมีพื้นฐานเฮียนหูตั้งแต่เก็บดอกหญ้าขึ้นเจ้าว่าเก็บดอกหญ้าเนี่ยมันเป็นจะได้นะเจ้าหลังจากที่เราเก็บแล้วเราจะต้องแย้อย่างพ่องที่กว่าจะไม่เป็นไม้กวาดนะเจ้า คือหลาอ่อนได้เรียนรู้ทั้งหมดตั้งแต่เริ่ม
พื้นที่แห่งนี้เคยเป็นป่าเสื่อมโทรมและมีความลาดชันสูง อีกทั้งมีดอกหญ้าไม้กวาดขึ้นอยู่ทั่วไป ทางโครงการจึงชักชวนกลุ่มวิสาหกิจชุมชนไม้กวาดดอกหญ้าบ้านเปียงกอกให้เข้ามาใช้พื้นที่เพื่อปลูกดอกหญ้าไม้กวาดเพิ่มขึ้น
ก็เล็งเห็นถึงปัญหาที่ทางกลุ่มประสบอยู่ก็คือในเรื่องของวัตถุดิบในการที่จะเอามาทำไม้กวาดตรงนี้ ซึ่งเดิมเลยนะเจ้าคือทางกลุ่มก็จัดซื้อดอกหญ้าไม้กวาดนอกพื้นที่จากพ่อค้าคนกลางข้างนอก ก็เลยเป็นต้นเหตุที่ทางโครงการเปิดพื้นที่ตรงนี้นะเจ้าคือให้ทางกลุ่มได้มาใช้ประโยชน์ตรงนี้ เลยทำการเพาะปลูกต้นดอกหญ้าไม้กวาดเพิ่มเติม ก็คือหมายถึงว่าเพิ่มเติมในส่วนที่มีอยู่แล้ว ต้นดอกหญ้าไม้กวาดที่ขึ้นกระจัดกระจายอยู่แล้วเนี่ยเจ้าก็คือปลูกเสริมปลูกเพิ่มขึ้นมา
ก็คือใครฮื้อหลังอ่อนเรียนรู้ในการทำไม้กวาดนะเจ้าเพราะว่าเฮาเนี่ยบัดเดี๋ยวนี้เฮาก็เป็นผู้สูงอายุแล้วนะเจ้าอยากจะให้สืบทอดความรู้กับหลังอ่อนรุ่นสู่รุ่นไปเรื่อยๆเจ้าทั้งๆที่เฮาก็สอนละอ่อนไปหลายรุ่นแล้วนะเจ้า
สมาชิกกลุ่มนะเจ้าเป็นผู้สูงอายุเกือบทั้งหมดทางโครงการก็เลยเล็งเห็นว่าถ้ากิจกรรมตรงเนี้ยนะเจ้าบ่ได้สืบสาน ด้วยเยาวชนหรือนักเรียนเนี่ยเจ้าในอนาคตเก่งว่าจะภูมิปัญญาตรงเนี้ยท้องถิ่นตรงเนี้ยเจ้าคือจะหายไป โดยที่จะมามีไผได้สืบทอดตรงนี้นะเจ้า
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนไม้กวาดดอกหญ้าบ้านเปียงกอกทำไม้กวาดมานานนับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2548
เอาฮื้อมันสั้นสั้นไว้ปอสั้นยาวไว้ปอยาว
ในระยะแรกทำไม้กวาดแบบที่ใช้กันทั่วไป จนกระทั่งวันหนึ่งได้เกิดแรงบันดาลใจที่จะทำไม้กวาดของกลุ่มให้มีเอกลักษณ์และมีคุณภาพที่ดีขึ้น
ปีพ.ศ. 2553 เราได้มีโอกาสนะเจ้าฮับเสด็จพระเทพพระองค์ท่านนะเจ้าในทางผ่านของเปิ้นนะเจ้า ตอนนั้นเราก็ทำไม้กวาดเหมือนกับไม้กวาดทั่วไปเจ้า มีลวดลายอย่างสักอย่างเจ้า เจ้าก็เลยคิดว่าเขาจะแยกอย่างใดนะเจ้าว่าเขาจะทำไม้กวาดเนี่ยคือมีความโดดเด่นคือเป็นเอกลักษณ์ของกลุ่มก็มีแรงจูงใจตรงนั้นแล้วเราก็พยายามทำเสาะหาในที่ว่าลวดลายหรือว่าทำอะไรที่ให้มันดีขึ้นมากว่าเดิมให้มันสวยงามให้มันแน่นให้มันทนคงทนเนี่ยเจ้า ลวดลายนั้นก็ตามวิถีชีวิตของชุมชนอย่างหมู่บ้านเฮานะเจ้าอยู่ใกล้ดอยก็คือจะมีลายของเปิ้นว่าลายของเขาเจ้า หมู่บ้านเฮาอยู่ติดแม่น้ำใจเป็นแม่น้ำสายหลักนะเจ้าก็เลย ใส่ ลายตรงนั้นว่าลายน้ำไหลอ่ะเจ้า หลังจากที่เฮาเกิดน้ำป่าไหลหลากสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินเขาก็มีลายขึ้นมาเห็นว่าลายน้ำป่าไหลหลากแทนความทรงจำว่าเขาเกิด ประสบอุทกภัย นี่ก็คือลายแมงมุมเจ้า
ยังมีลายแมงมุม ลายดอกแก้ว และลายต่างๆ ที่สมาชิกกลุ่มคิดสร้างสรรค์ขึ้นจากสภาพแวดล้อม และวิถีชีวิตชุมชน
ไม้กวาดของเราถอดและต่อด้ามได้นะเจ้าอันนี้ก็คือตัวนี้เราจะ ใช้หมุนนะเจ้าหมุนแล้วก็จะต่ออยู่ที่สามท่อนนะเจ้าถ้าสามท่อนนี่ก็คือเราจะเอาปัดยักษ์ใหญ่เจ้า อันนี้ก็มี ถอดด้ามสั้นและถอดด้ามยาวแล้วแต่คนที่เปิ้นจะสั่งนะเจ้า
การจัดสรรพื้นที่ป่าเสื่อมโทรมเพื่อเปลี่ยนมาเป็นปลูกต้นดอกหญ้าไม้กวาด ไม่เพียงช่วยให้เด็กๆได้เรียนรู้การทำไม้กวาด ยังช่วยลดต้นทุนการผลิตให้แก่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านเปียงกอก ที่สำคัญที่สุดคือทำให้ชาวบ้านลุกขึ้นมาช่วยกันปกป้อง รักษาประโยชน์จากป่า ซึ่งก็คือทรัพยากรธรรมชาติของส่วนรวม
มันดีเจ้ามันประหยัดได้นะเจ้าถึงเวลามาเขาก็ไปเก็บเนาะหลังจากที่เขาเก็บแล้วเขาก็จะได้ช่วยกันอนุรักษ์รักษาก็คือทำแนวกันไฟอย่างไว้นะเจ้า จะได้ไฟจะได้บ่เข้าก็ได้ไปช่วยเปิ้นตั้งโครงการ เปิ้นก็เอาคนงานเปิ้นมาช่วยเฮาตัวเฮาก็ไปช่วยเปิ้นตัวอ่ะเจ้า
นะครับวัตถุประสงค์นะครับเพื่อสร้างศักยภาพของชุมชนนะครับ ในการร่วมมือกับภาครัฐนะครับในการดูแลทรัพยากรธรรมชาติอย่างเงี้ยนะครับ สองนะครับเพื่ออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาตินะครับ วงจรและวัฏจักรนะครับที่มันเป็นของป่านี่นะครับ ผมจะมีไม้ที่เป็น
วันนี้
ไม้ เป็น
เจ้าหน้าที่ของโครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาเกษตรกรรมบนพื้นที่สูง
คาดหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าจะมีกลุ่มที่จะออกมารู้จัก
ของมูลนิธิชัยพัฒนา
เพื่อการ
มาร่วมปลูกป่ากับกลุ่มอาสาสมัครดับไฟป่า
อนุรักษ์ ทรัพยากรต้นไม้ใน
มูลนิธิพัฒนางานผู้สูงอายุ เยาวชนกลุ่มอาสานักอนุรักษ์และชาวบ้านในพื้นที่ตำบลโป่งน้ำร้อนอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ โดยมีกองกำลังผาเมืองซึ่งเป็นชุดรักษาความปลอดภัย มาร่วมสนับสนุนและลงแรงปลูกป่าในครั้งนี้ด้วย
เจมมีเพิ่มเติมไหม น้องเจม มีเพิ่มเติม แล้วก็มี
พื้นที่ป่าบริเวณสำนักสงฆ์โป่งน้ำร้อนเป็นพื้นที่ที่ติดกับโครงการป่าจึงเป็นผืนเดียวกันและเป็นป่าต้นน้ำของลุ่มน้ำแม่ใจที่เกื้อกูลคนทั้งอำเภอฝางและพื้นที่ใกล้เคียง การปลูกป่าเสริมในบริเวณนี้จึงเป็นการอนุรักษ์ป่าต้นน้ำลำธารโดยรอบให้สมบูรณ์สืบต่อไป คนต่างอาชีพต่างวัยเดินทางมาร่วมปลูกป่าด้วยจิตอาสาด้วยความเต็มใจ
ทำคันดินเนี่ย เวลาถ้าน้ำมามันจะได้ลง
อินถาหอมจันทร์ผู้อาวุโสของชุมชนเดินทางมาร่วมปลูกป่าทุกๆปี
ปลูกป่ากุหลาบผมก็หันว่าป่าไม้มันสำคัญต่อหลายอย่างเนาะต่อกับคน ต่อกับ สัตว์ทุกชนิดไง ได้ลุ่มแดดลุ่มเงาเนี่ยมาพักพิงได้ แล้วก็แถมอย่างหนึ่ง ซับน้ำได้ อุ้มดินได้ แล้วก็น้ำจะได้อุดมสมบูรณ์ ผมเห็นความสำคัญตรงนี้แหละครับ ถึงมากุหลาบภูมิใจที่ได้ปลูกไว้ว่าหน้ามาตาเนาะ ก็ได้มาพอมาดูความเจริญเติบโตของมัน ที่เขาได้ปลูกไว้มันชื่นใจนะครับ ถ้าหันต้นไม้เขาใหญ่ มันทึ่งมากเลยครับ
สุภเชษฐ์ อัชสุวรรณเคยเห็นวันที่แม่น้ำแห้งขอด นับจากวันนั้นเขาจึงมาร่วมปลูกป่าแทบทุกครั้ง
เคยมีอยู่ปีนึงครับเมื่อ3-4 ปีที่แล้วที่ น้ำฝางมันแห้งจนเดินได้อะฮะผมก็ขึ้นมาเจอที่บนวัดเขานะฮะ ว่าเป็นปลูกป่ากันอย่างเป็นปลูกป่ากับบนนี้ อ๋อมันเป็นต้นน้ำใจที่เป็นน้ำฝาง เลยสนใจอยากให้มีน้ำอยากให้มีป่ามันไม่ใช่มีผมคนเดียวที่ใช้ประโยชน์จากมัน มันมีคนฝางทั้งฝาง โรงงานบ้านเรือนร้านค้าโรงพยาบาล วัดมากมายใช้น้ำฝางทั้งนั้นเลย
กลุ่มเยาวชนอนุรักษ์ป่าก็มาร่วมปลูกป่าด้วยทุกครั้งเช่นกัน
พวกหนูก็เป็นคนที่อยู่ในท้องถิ่นอยู่กับป่ามาตลอด ถ้ามีป่าเราก็เดือดร้อนเพราะว่าป่านี่เป็นแหล่งอาหาร แหล่งต้นน้ำ ถ้าเราไม่เห็นความสำคัญของมันเราก็จะอยู่จะได้ อี้ก็เลยทำให้ พ่อแม่ปู่ย่าตายายก็ปลูกฝังให้เราดูแลรักษาป่าช่วยกันปลูกป่า เหมือนไม้ทำลายป่าเนี่ยค่ะ
อยากจะมาเพราะว่าการปลูกป่ามันเป็น ประโยชน์ต่อโลกครับให้ช่วยลดโลกร้อนด้วยครับ ถ้ามีต้นไม้เนี่ยเราก็จะมีออกซิเจนในการหายใจ แล้วก็เวลาเราไปอยู่ใต้ต้นไม้มันก็จะร่มเย็นฮะ มันก็จะมีร่มเงาให้เราอยู่ครับ
วันนี้พวกเขายังได้เรียนรู้การเลือกชนิดของต้นไม้ให้เหมาะสมกับความสูงแต่ละระดับอีกด้วย
ถ้าน้องๆนะครับสังเกตนะครับว่าเขาขึ้นมาระดับเนี้ย จะมีต้นไม้อีกชนิดหนึ่งที่ข้างล่างมันมีนะครับ ฉะนั้นเราจะเอาต้นไม้ยางหรือว่าไม้ข้างล่างมาปลูกเฉพาะในความสูงระดับเดียวกันต่ออันนะครับ อันมันจะแบบเป็นนะครับ ถ้าขึ้นไปปลูกทางบน เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าไม้ทางบนเขาเอาก้าไม้มาปลูกข้างล่างก็จะแบบเป็น
นอกจากการปลูกกล้าไม้สารพัดในพื้นที่ป่า ยังมีการหว่านเมล็ดพันธุ์พืชที่เป็นอาหารของสัตว์อีกด้วย
คนเมืองเพิ่นฮ้องว่ามาตากบ มาตากบเนี่ยนกชอบกระรอกชอบ แล้วมันร่มรื่นมันโตเร็ว
ตะครบนะครับอยู่ในระดับความสูงของมัน ถ้าเรามาหว่านบนดอยเนี่ยนกหนูก็ได้กินนะครับ อย่างที่เรามาถุงหนึ่งเนี่ยถ้ามันแพร่10ต้นก็ถือว่าผ่านแล้วครับ10ต้นแล้วจากนั้นก็แพร่ต่อไปครับ จะพวกสัตว์จะได้กินตัวครับ
ผมเห็นก็คือทุกหน่วยงานเนี่ยได้มาบูรณาการแล้วก็ลงมือร่วมทำกัน ทุกคนมีความสุข happy กับงานที่ร่วมมือกันทำและที่สำคัญก็คือว่าเขารู้สึกเป็นเจ้าของของงานนั้น แล้วก็เป็นพื้นที่ของคนในชุมชนนะครับ แล้วเขาจะมีความรักความหวงแหน สุดท้ายก็เกิดความตระหนักรู้และเข้าใจ แล้วก็เกิดความมีส่วนร่วม แล้วก็เป็นเจ้าของของพื้นที่ที่เขาทำ
สำหรับเราที่เราจะทำวันนี้ก็คือฝ่ายธรรมชาตินะครับเขาจะแปลงสองชั้นเอาเนาะลำห้วยมันกว้างนะครับเขาแปลงสามชั้นแล้วครับชั้นหนึ่งประมาณ50 เซนนะครับ ชั้นสูงสุดนะครับ
ซับฟากก็ใส่แล้วก็เอาดินถมเหยียบให้มันแน่นนะครับ ดินเต็มแล้วซับฟากถูทางบนนะครับ
ปลายฤดูแล้งก่อนที่ฤดูฝนจะมาเยือน คือช่วงเวลาของการสร้างฝายชะลอความชุ่มชื้น เพื่อการอนุรักษ์ดินและน้ำ เจ้าหน้าที่ของโครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาเกษตรกรรมบนพื้นที่สูงของมูลนิธิชัยพัฒนา ผู้ใหญ่บ้าน หน่วยอาสาพัฒนาดับไฟป่า และกองกำลังผาเมือง ได้ระดมกำลังร่วมกันเพื่อสร้างฝายในวันนี้
เราหมุนเวียนไปทุกที่นะฮะเมื่อครั้งที่แล้วเราทำที่บ้านต้นผึ้งหมู่7เป็นป่าชุมชนนะฮะแล้วก็รอบนี้เราจะไปทำที่ สำนักสงฆ์โป่งน้ำร้อนครับก็เป็นพื้นที่ ติดกับโครงการแล้วก็เป็นพื้นที่ต้นน้ำของลุ่มน้ำแม่ใจด้วยนะฮะ หลักๆก็คือ ฝายชะลอความชุ่มชื้นก็เป็นการดักตะกอนแล้วก็ชะลอการไหลเร็วของน้ำช่วงน้ำป่าไหลหลากนะฮะทำให้พื้นที่รอบฝายเนี่ยมีความชุ่มชื้น
ในฤดูฝนที่น้ำป่าไหลหลาก ฝายจะช่วยชะลอความแรงของกระแสน้ำ ช่วยลดการพังทลายของหน้าดิน และช่วยกักเก็บตะกอนต่างๆที่ไหลมาตามน้ำ ขณะเดียวกัน น้ำที่กักเก็บอยู่ในฝายก็จะกระจายความชุ่มชื้นให้แก่พื้นที่ป่าโดยรอบ แม้ในหน้าแล้งก็เป็นทั้งแหล่งน้ำกิน น้ำใช้ และเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำ ด้วยการดำเนินกิจกรรมด้านการอนุรักษ์ทั้งในและนอกพื้นที่โครงการ ป่าจึงกลับคืนสู่ความสมบูรณ์และเกิดความหลากหลายทางชีวภาพ อีกทั้งสำรวจพบว่ามีรอยเท้าสัตว์ต่างๆเข้ามาหากินในพื้นที่ป่าบริเวณนี้มากขึ้น วันนี้จึงได้มีการทำโป่งเทียมเพื่อเพิ่มแร่ธาตุและสารอาหารให้แก่สัตว์ป่าในพื้นที่แห่งนี้อีกด้วย
ตอนนี้เราก็กำลังทำโป่งเทียมอยู่นะครับเพื่อเป็นแหล่งอาหาร เสริมให้สำหรับสัตว์นะฮะพวกหมูป่าเก้งนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็เสริมแร่ธาตุให้พวกสัตว์ที่ตั้งท้องนะฮะ เสริมแคลเซียมให้กระดูกและฟันแข็งแรงนะครับ ก็ตอนนี้ก็สัตว์ป่ากลับมาเยอะมากนะครับทั้งปริมาณแล้วก็ชนิดนะฮะทั้งหมูป่าเก้งนะฮะแล้วก็ไก่ป่า แล้วก็ตรงนี้เป็นพื้นที่สำนักสงฆ์โป่งน้ำร้อนนะฮะก็มีพระวัดป่าก็ดูแลพื้นที่อยู่นะฮะซึ่งตอนนี้ท่านครูบาเขาบอกว่ามีนกยูงด้วยนะฮะ
ยังมีกิจกรรมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอีกมากมาย ที่ทางโครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาเกษตรกรรมบนพื้นที่สูง ได้จัดทำขึ้นอย่างต่อเนื่องตลอดหลายปีที่ผ่านมา เช่น การทำแนวกันไฟเพื่อป้องกันไฟป่าที่มักจะเกิดขึ้นในฤดูแล้ง การเก็บเมล็ดพันธุ์ไม้ในป่า เพื่อนำมาเพาะเป็นต้นกล้า แล้วนำกลับไปปลูกในป่าต้นน้ำเพื่อช่วยให้ป่ามีความสมบูรณ์สืบต่อไป ด้วยเพราะตระหนักว่าทุกชีวิตที่อาศัยอยู่ต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ ล้วนสัมพันธ์กัน ต่างส่งผลกระทบต่อกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ งานอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จึงต้องลงมือทำร่วมกันเป็นเครือข่าย
พื้นที่ของเราเนี่ยหลักๆก็คือเป็นพื้นที่ลุ่มน้ำแม่ใจซึ่งตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติดอยพระปกแล้วก็เป็นลุ่มน้ำย่อยของลุ่มน้ำฝางนะครับซึ่งไหลลงไปสู่แม่น้ำกกครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ด้านบนเนี่ยจากต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเนี่ยมันจะต้องมีความสัมพันธ์กันแล้วก็เกี่ยวเนื่องกันแล้วก็ต้องบูรณาการทุกหน่วยงานที่มีอยู่ในองค์คาพยพในลุ่มน้ำนี้เราก็จะมีเครือข่ายความร่วมมือนอกพื้นที่โครงการนะฮะไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายภาคเยาวชนนะฮะพ่อหลวงบ้านนะฮะอบต.นะฮะโรงเรียนนะครับแล้วก็ ที่สำคัญก็จะเป็นกลุ่มอาสาอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติของตำบลโป่งร้อนอำเภอฝางนะฮะ แล้วก็บูรณาการจัดกิจกรรมมีการร่วมมือร่วมคิดร่วมวางแผนกันนะ
ป่าสมบูรณ์ น้ำสมบูรณ์ สัตว์สมบูรณ์ และคนเป็นสุข เราต่างเป็นสิ่งแวดล้อมของกันและกัน เราเป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน เราเป็นเครือข่ายเดียวกัน
คือการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะฮะเราทำเฉพาะของโครงการเราเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นหลักการส่งงานในเรื่องของการปลูกป่าในใจคนเนี่ยที่เราน้อมนำมาเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินงาน กับประชาชนหรือหน่วยงานรอบโครงการเนี่ยเป็นแนวทางที่เราต้องใช้จะทำให้คนในชุมชนเนี่ยฮะรู้สึกหวงแหน แล้วก็มีความรักในพื้นที่ของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของชุมชนตนเองนะครับมันจะเกิดความยั่งยืนกว่านะครับ
และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟัง และในตอนนี้นะคะก็ได้หมดเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หากคุณผู้ฟังท่านใดสนใจรับฟังรายการเราย้อนหลัง รับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันกันทิยาพรเนตรชัยรัตน์รวมถึงทีมงานรายการทุกท่านต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ